ไม่จ่อเลยตัว
อืมนี่ครับใจกัน อืมจานแม่ไอเดียเนาะแหม ห้ามจับห้ามจับ <laughs> นี่นะครับห้ามจับนี่ ห้ามจับจับไม่ได้เหรอจับ จับเดี๋ยวมันหลุด ไปย่อ
นี่เสร็จแล้วพี่ก็ก้อน
อ๋อห้ามจับเนาะ คือไปเอออาชิตอเท้ากันเดี๋ยวรอมาแล้ว มาแล้วจอจะเอียดู <laughs> เซเว่นดำ
โอ้โหถ้าใส่แว่นนานมึงกับเกาหลีเลยว่ะ
มาแล้ว อืม ติ๊งติ๊งติ๊งอืมอันนี้เกาหลีอันนี้อาเซีย
เสียทุก
เออ
เราเสียอเมริกัน
เสียอเมริกา
อเมริกัน
เสียห้ามทอนอืมอันนี้เสียทอน
เสียต้องทอนนะไม่ทอนไม่ได้นะ
<laughs> นี่ครับอยู่วัดร่องขุ่นนะครับคนเยอะมากโอ้โหอย่างเยอะอะ เอ๊ะอาจารย์ไม่เข้าใจทำเนาะแม่วอตูวอตูของน้ำใส่ไก่น้อยๆด้วยอ่ะมันมันสดชื่นไง
กัน
แสดงว่าอาจารย์เขาใช้หลักฮวงจุ้ยเหมือนกันนะฮวงจุ้ยเยอะกว่าเรา <laughs> โอ้ใช่สีฟ้า
เฮ้ยปลาสีฟ้าว่ะ เฮ้ย ปลาสีฟ้า
โอ้ปลาอะไรเนี่ย อืม ปลาบ่อน้ำตื้นเกินไปอ่ะ
ก็ต้องอยู่ช่องลึกแหละ
ย่อ น้ำตื้นเกินไปปลาบอก
ถ้ามันลึกเกินไปเราก็ไม่เห็นปลาไง
โอ้ย
אתה כל הטיול מצלם אותי, אתה שומע אותי?
โอ้ยวัดร่องขุ่น
הוא יודע לצלם.
โอ้อาจารย์เขาทำเนี้ยมมากอ่ะดูดิ เออเนาะเนี้ยมมากเลยเนาะ ไล่โทนตั้งแต่ต่ำมาสูงด้วย หญ้าถอนหญ้าโอ้ถอนถอนหญ้าเกรียนมากโอ้ย โอ้ทางขึ้นข้างบน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห่อ ห่อทางเข้าตรงนี้ถนนเส้นใหญ่ตอนนอกไปหรอ ถนนเส้นใหญ่ตอนนอกหรอ เนี่ยเส้นใหญ่อยู่ตรงนั้นหรอโอ้ อืมยังสวยอ่ะ เดี๋ยวดูปลาดีกว่า ปลาโอ้ย ปลาตัวใหญ่มาก ปลาหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบ อืม วัดร่องขุ่น โอ้ย
Excuse me, miss, please cover your shoulders properly.
จับได้ไหมเนี่ย
Miss, please cover your shoulders properly, please. Miss, blue t-shirt,
โอ้ นี่
white pants,
ดูนี่โอ้
cover your shoulders.
ยเดี๋ยว